สวัสดีครับ ขอต้อนรับ FC เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม วันนี้แวะมาที่ร้านบาหลี ร้านบาหลีคาเฟ่ครับ จะมาตั้งแต่ตอนไปทำบัตรประชาชนแล้วครับเพิ่งตอนนั้นไม่ว่างไม่ทันครับเลยวันนี้มาแล้ว ไปกันเลยครับ ไปกันเลย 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 ที่จอดรถร้านบาหลีและรถที่มาเที่ยวทะเลครับนี่จะเป็นลานจอดรถนะครับลานจอดรถนะครับลานจอดรถเห็นทะเลไหมครับ ทะเล พามาทะเลครับพามาทะเลนี่ครับนี่หรือว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ร้านนะร้านอยู่นี่ครับโทษทีครับน่าจะเป็นที่เป็นบาร์น้ำแต่ก็ในเครือนะครับนี่ครับ บ้านหลีซีฟู้ดครับนี่เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยนี่ ตรงนี้เย็นมากครับ เย็นมากนี่ดูทะเลครับทะเล เย็นครับเย็นเย็นเย็นเดินไปก่อนเลย เดี๋ยวถ่ายนะข้างในเสียงเพลง เดี๋ยวค่อยตัดเอาเนี่ยทะเลทะเลครับทะเลทะเลครับทะเล มากินข้าวเที่ยงที่ร้านบาหลีซีฟู้ดครับนะครับไปกันเลยครับไปกันเลย เมื่อกี้น่าจะเป็นแบบบาร์น้ำป่ะคนละร้านหรือเปล่า <laughs> น่าจะคนละร้านนะพี่ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นร้านเขานะอ๋อถึงแล้ว เมื่อกี้ไม่ใช่นะโทษทีนะครับ เมื่อกี้น่าจะคนละร้านเนี่ยมีคาเฟ่เดี๋ยวคาเฟ่มีคาเฟ่ด้วยครับคาเฟ่ด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมเนี่ยคาเฟ่ครับคาเฟ่บ้านหลีซีฟู้ดเนี่ยร้านมาถูกแล้วครับ
ด้านในเหลือสองโต๊ะค่ะ
ตรงไหนครับ
เหลือโต๊ะหกกับโต๊ะข้างบน
อ๋อนี่เหรอ
แต่ว่าข้างบนจะแดดร้อนหน่อยนะคะ อันนี้แล้วก็มีด้านหน้าอยู่
ทานข้าวกันครับ วันนี้ มาทานข้าวเที่ยงที่ ร้านบาหลี ซีฟู้ดแอนด์คาเฟ่ อยู่บางปะกงครับ รอยเชื่อมต่อกับสมุทรปราการฮะใช้เส้นทาง สุขุมวิทสายเก่าครับ ตอนนี้ก็ มานั่งในร้านแล้วครับ ร้าน บ้านหลีซีฟู้ดครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้วใกล้ ใกล้มากเลยตอนแรกนึกว่าไกลใกล้มาก มา ถนนสุขุมวิทสายเก่าครับ สุขุมวิทสายเก่า ถ้าเกิดใครอยู่เส้นบางนาก็เดี๋ยวจี๊ดมันจะพามาทางสุขุมวิทสายเก่าครับ เราก็จะพามาติดทะเล <laughs> ตอนนี้กำลังให้แฟนสั่งกับข้าวอยู่ น่าจะแซ่บอยู่นะลูกค้าเยอะอยู่นะครับลูกค้าเยอะ อันนี้เป็นคลิปที่มา ให้ดูบรรยากาศภายในร้านก่อนครับ เดี๋ยวคลิป ทานข้าวเดี๋ยวจะมาอีกคลิปหนึ่งนะฮะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ FC ที่เข้ามาชมคลิปนี้ฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องนี้อร่อยแน่ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆเนาะ ขอบคุณนะครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพามาทานข้าวคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปนะ
มี ไข่ปลาเรียว
แกงส้มไข่ปลาเรียว
เรียว
อันนี้ข้าวผัดกุ้ง อันนี้กุ้งลายเสือ5 รสครับ นี่ส้มตำ ประมาณนี้นะฮะ น้ำก็จะมีเป๊ปซี่น้ำเปล่า กลับมากินข้าวเที่ยงที่นี่เลยครับเนี่ย ไปทานข้าวกันครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม